เดี๋ยวยืนหน้าให้เพื่อนเลยนะครับ หิวเลือดแบบหิวเลือดคลิปได้ด้วย <laughs> เลือดแบบแข็งเลยนะ ขี้หลาเก็บหมด ดูทรงแล้ว สวยครับ ผมก็แว่นแบบเป็นกำลังใจให้ห่างๆ ขึ้นบ้านต่อนะครับ อุ้ยลิงทุบ ไม่ล้มครับ โอ้ยถ่ายสวยจัด เอาดีหลอนหมดเลย กราบสวัสดีครับอยู่ผม 14K นะผมวันนี้ก็มา solo rank อีกเหมือนเดิมครับผม ลี่ลงมาตกมาคอม3ครับจาก52ดาวนะ เกมแรกอ่ะยิบเป็นเฮเลนโลมิงนะครับผม บัฟมานะแบบหิวเลือดคลิปได้นะครับ ผมเหมือนจัดเลยนะ แบบน่าเล่นนั่นน่ะน่าสนใจดีครับ รุ่นกับไอเทมพลังแฝงนะผมขึ้นไว้ให้ต้นเกมนะครับ คู่กลางกับแหลดนะครับผมมาคอมโบกับแวนนะเราแบบไว้ชิวนะกับแวน ตั้งแต่แบบซีซั่นไหนซีซั่นไหนแหละ คอมโบโหดนะครับผมทายเดเลนนะ <laughs> ต้นเกมไม่มีอะไรครับ ฟาร์มคลิปไปก่อนนะ มวยผมโดนแบบงงๆอะช็อตเนี่ย เอาดีโบมา ถ้าได้มังกรผมจะเวลซีพอดีนะ ไอ้ไม่ซีได้ไง จังหวะนี้อ่ะอันที่ให้ โอ้โดนแชร์ครับ ไม่ได้ชิดด้วยโอ้โห ต้นเกมหิวเยอะอยู่นะ แม่นเหมือนจะหาเหรียญ สวย ได้ซิดแหละ หิวให้แว่นดีกว่าอยากได้ก็มาเอา <laughs> แพทนี่แบบแว่นจะรุดรัวๆเลยนะครับผมแบบตัวโกงมันเยอะนะ กลับก่อนดีกว่าผม ออกเป็นล่างนะครับผม ต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากครับแต่แค่ป้อมนะไม่มีทีมไฟเลย โอ้โหขี้หลาอย่ามด ล้มไป2แทงป้อมให้เพื่อนเล่นเลย รับป้อมให้รับป้อมให้รับป้อมให้ครับ โอ้เลือดเต็มเลยนะครับ มีประโยชน์แค่นี้นะครับเราหิวเลือดกับแทงป้อม ที่เหลือก็เพื่อนต้องทำนะ ล้มไป 3 น่าจะได้กลางละ 1,600 1,600 อุ้ย ไม่ล้มว่ะ เหตุผลที่มันรับ เอ้ย มันบัฟมานะครับผม เหตุผลเนี่ยแหละที่มันตายยากนะเฮเลน ทุกคนลองไปเล่นได้นะครับผมตัวเนี้ย เอเดซินเจอแบบน่าจะคำนวณดาเมจผ่านอยู่นะ ถึกมากเลยครับ บัฟคลิปได้ด้วย อุ้ย โบล้ม มวยล้ม กีฬาไม่อยู่อะ ถอยเอาของก่อนก็ได้อะ จะเล่นจริงดิ 3 ต่อ 4 โพหนึ่งแล้ว 3-3 ยังไง โพกลางหนึ่ง บัฟฟ้าฟรี ขอได้ไหม โอ้โห พันยิดเอาเลย ยังไง รอรับอยู่นะเพื่อน ตันไปก่อนครับ หนึ่งสเต็ป โอ้โห อย่างเงี้ยเซียนตีเลยผม โอ้โห ทีมเซียนกลางอะตีแบบตึงๆเลยอะ เคยังได้อยู่ รับอยู่เพื่อน ฮิวเลือดคลิปนะครับผม เนี่ย จะแบบ เราจะเดินก็คลิปไปนะ เนี่ยครับ โคตรเกรียนครับเนี่ย เฮ้ย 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 มีกินครับ มีกิน แทงให้ ฮิวให้อีกเพื่อน โห รอดหมด สวยครับ เวรี่กูดเลยช็อตเนี่ย แต่ว่าสกิลหนึ่งผมแบบฮิวนิดเดียวอะ อ้าว อุตส่าห์เสี่ยงรับ ถอยยาวนะครับเนี่ย แต่เต็มแหละ ผมจะไปโซนมังกรแล้วกันนะ สกิลหนึ่งแบบเช็คทุกปุ่มจริงๆเลย ทิวเซียนตัวเนี้ย โซนมังกรครับ เนี่ย เพราะว่าป่าเราตุยอยู่ เนี่ยครับผมหาข้อมูลไปเรื่อยๆนะ ตัวเราแบบฮิวเลือดได้ ไม่มีล่างนะเพื่อน ไฟเนี่ย ชิ้นที่ 4 ผมจะขึ้นเป็นทอยแล้วกันนะ แบบติวเซียนมันฟรีอะ โอ้ย เฮ้ย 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 ใจเย็นสหาย เฮ้ย โดนไปทีละตัว มวยตัวนี้เชิงบ่หนาเลยครับผม ขาบ่แข็งด้วย เหมือนจะเป็นตัวรับดาเมจนะครับผม อุ้ย มัวแต่เซ็ตของ ได้ไหมสักตัว โอเค ล้างให้ ผมฮิวให้แวนละกัน โอ้ย แส่สอง สยองกึม โอ้โห แย่ว่ะทุกคน เดี๋ยวผมจะไม่กดล้างอัลติลิงละ บ่คุ้มเลยว่ะ เล่นนะ โอ้ย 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 จะล้ม ยึกยึกยักยักอยู่ลิงกะ มาดิ เริ่มรับดาเมจให้เพื่อนได้เยอะนะครับ เช็คตัวพุ่มนะ เล่นโรมต้องพยายามเปิดพื้นที่ให้เพื่อนเล่นง่ายนะครับผม ไม่ให้แมปมันมืดเกินไปนะ เล่นยังไงก็ได้ครับ แบบตามสไตล์เราเลยนะว่ามันจะอยู่พุ่มนี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ผมก็ไม่รู้นะครับผม เดินไปเรื่อยนะ ว่ามันอยู่ไหนกันบ้าง โอ้ แส่สอง เหมือนจะโดนแม็ก เอาดี สจวตลี่อันตีนะ ไอ้ดอเรียเหมือนจะมั่ว ดูสเต็ปมวยครับ จอร์ดเนี่ย ฟิกเกอร์งัดสาม อ้าว ไม่แดกต่อ อ๋อ แบบก่อนจะเกิด แบบเอาชัวร์อะไรเงี้ยครับ ขาดประมาณ 100 มั้ง ทอยผม อยู่นี่นะ อย่าคิดสั้นเพื่อนนะที่บาป รอบุกบาลอนก่อน ป๊าด แส่สามครับผมเอ้ย ไม่อยากคิดสภาพทำไมมีอันตีผม เวอร์จัดเลยครับ ติวเซียนตัวเนี้ย จะโหดไปไหนเนี่ย ฟิกนะ ฟิกนะ ไฟเนี่ย ฟิกนะ จดเลยครับ จดเลยไฟเนี่ย จดเลยครับ อย่างเงี้ย จด จดครับ อุ้ย เครื่องค้างครับผม ฟิกไปแล้วหนึ่ง เอ้า หลุดเดียวโรนัลโดนะ ฟิกไปแล้วนะเนี่ย มันก็ยังแซ่แม่นเกินครับ แต่มันหนึ่งเลยนะ เพื่อนเราซอยเรียกมาล่มครับ อุ้ย ไม่รู้จะช่วยใครแล้ว เอาดี กดล่างเลยกัน เหยียบไปเพื่อน ต้องเข้าไปรับว่ะ ตัวเนี้ยมันเล่นสุดครับ ป่าที่จริงใจครับ ต้องเล่นอย่างเงี้ย อุ้ย สับแข็ง สับเขี้ยว สับเกิด เอ้า โอ้ ไม่รอดว่ะ อย่างน้อยแวนก็ตีบ้าน มวยก็คิดจะช่วยผม แต่มันไถไม่โดน <laughs> เวลี่กูดครับ คีร่า เอาสุดทุกไฟจริงๆ เหมือนมันจะรู้แหละว่าผมตามไปสุดด้วย ผมตามมันจะไฟกลางแหละ ตัวเนี้ย ฮะ ได้เอ็มด้วย ซัพพอร์ตเกมแรกของซีซั่นครับผม ตัวเนี้ย ไปเลย มวยติดใบเหลือง เดี๋ยวผมไปกดแรงต่อแล้วครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม เจอกันครับ เจอกัน